สวัสดีครับพี่น้องครับผม ภาพบรรยากาศนะครับ อากาศก็จะร้อนมากๆเลยนะครับ ลงสินค้าแล้ว บรรยากาศมื้อนี้เป็นเดินปูนครับ เดินปูน ป๊าด มาฮ้อนแท้วะ อะ ฮ้อนเป็นตาหน่ายพี่น้อง ฮ้อนไหม้ แดดไหม้ซั้นเดะ เดินปูนนะครับ ป๊าด สาดเต็มแล้ว บ่ต้องห่วงชัยภูมิ สาดเต็ม ใช่ บูธสอยดาวครับพี่น้อง สาดเต็มแล้ว
เนี่ยวะติ
เอาแม่ปูแม่ซ้ำบ่มีคนปูน่ะ
มาดีเลย
นำเลย นั่นล่ะนำเลยนั่นมานี่กันนี่ แม่นครับ ปูเลยแม่ปูเลย
คือสิอยู่ไกลแท้
เขาสาดแล้วอั่นพอปูแล้วตัวนั้นมันลมพัด นั่นล่ะมองหันละ เออ โอ้ยสิเอาเห็นทำไมน้อ มองอื่นมันเต็มเหมือนแล้วแหม อ้าวกะสั่นก็ไปหันน่ะเขาสิเหยียบเอาแล้วนั่นมองหันน่ะเขาเต้นเหยียบคอเด้มองหันน่ะ เนี่ยมองนี่ล่ะมันดีแล้ว เนี่ย แต่ว่ามันสิบังหลักไฟซื่อมองหัน เต็มหมดแล้วหันบ่ปูหันเสียใจเด้ หันบ่ปูหันเสียใจเด้อ๋อ หันว่าปูมาหันเสียใจแล้ว บ่สั่นก็มาเพีย เนี่ย
อ่าเดี๋ยวพระก็ส่งน้ำกันนะครับ ส่งน้ำกันได้เปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนกัน
ไก่ เต็มหมดแล้วสาด
มัดแล้ว
นี่
ปูรุ่นหมู่ก็ได้รุ่นหมู่
นี่แหละมาผู้เดียวก็นั่งยิงรถเดียวนี่เนาะสบายเลยเนาะว่าบ่
เออ ผู้เดียวสองคนนั่งได้
สองคนนี่พอดีนี่เนาะ
อืม แต่ว่านอนบ่ได้นั่งได้
อืม <laughs> บาดอันนี้ฮอดอัน ติดฮอดรูปไว้ ป๊าด ป๊าด บ่ธรรมดาเดะ มันปลิวเบิดแล้ว
อ่า พระสงฆ์ก็ผลัดเปลี่ยนเวียนกันส่งน้ำได้ครับไม่เป็นไร
งานฉลองโบสถ์เด้เนาะ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยผมก็ จะได้ ได้ไปส่งน้ำเหมือนกัน พอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวก็จะได้คลองผ้า
นอนเอามากเลย
ก็จะได้ไปพูดเจรจาต่อไป วันนี้ไม่รู้ว่าขวัญชัยธรรมโกสโกจะมาช่วยหรือเปล่า
อืม
ยังไม่ได้ทันได้คุยกันเลย ถ้าไม่มีใครช่วยก็จำเป็นก็ต้องช่วยตัวเอง เพราะนั้นก็ถือว่า ไปเรื่อยๆซะก่อน
ไม่โดนปูไว้ไผน่ะ
ขอขอบคุณนะคุณโยมนะ ก็ต้องช่วยตัวเองไปในส่วนที่ เดี๋ยวอาจารย์บุญช่วยท่านก็จะมาช่วยอยู่หรอก ขอขอบคุณเด้อคุณโยมพี่ก้องเจริญพี่ขอบคุณนะ
อ่า
อ่าอาอนุโมทนาเด้อ
ไผ
โยมพี่บ้านเรานี่แหละ ได้ช่วยกันอยู่นี่
จั่งใด ไส
ถือว่าทุกคนทุกท่านแหละขออนุโมทนาขอบคุณด้วย อ่ะ คุณโยมสุภาพรไปอาบน้ำมาแล้วหรือ ใช่ไหมคือเปลี่ยนเสื้อมาเร็วจัง
เอาไปปูทับสาด
ใช่ไหมแม่สวลี
หม้องอื่น
ฮะ อ่าคุณโยมเข้าไปในโบสถ์เลยนะ
นั่นนั่นแม่นั่นนั่นนั่น
ที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้ว
นี่
มาจากบ้านไหนเนาะแม่นี่เนาะ
นี่ ปูเลย นั่นละ นี่ละดีสุดแล้วนี่
ขออนุโมทนาเอ้าแม่สมเกียรติ
ว่าไม่ให้หยังอยู่นี่ลูก เอาปูสาดเตะ
ขอบ้านหนองทองดิแม่
ไสสาบอะไรอยู่ไส
อ่า
อยู่ทางพุ่น
บ้านหนองทองเมื่ออื่นผู้ขาใจพระไปบิณฑบาตอยู่บ้านหนองไผ่บ้านหนองทองบ้านขุนเชือก
ปาด แม่แต่งตัว แต่งตัวคือยังเป็นอะไรเคียนงัวแท้
พรุ่งนี้พระสงฆ์วัดใต้คงจะมาบิณฑบาต
ของแท้แล้ววะแต่ว่าตะกรุด
อาจารย์ก็ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ทีแรกว่าจะไปยังไม่ได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านทีแรกว่าจะไปบ้านหนองไทย
ของแท้แท้ของแท้แท้ ลูกไหนมาจากควงแท้แต่งตัวแหม มันเป็นไปเก็บเห็ด
มันลงอะไร
เอาขวดกินน้ำบ่ลูก บักหลามาใส่
ปูเรื่อยๆแม่ขนาดแดดเพิ่นยังมาปู
ฮะ มื้อนี้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
แดดแดด
อ่า อ่า อ่าสาธุขออนุโมทนาโยมแม่
หันเด็กคือบ่มีไผปูนั่นว่างอยู่หั่น
ว่ามันบังอันนั้นนี่แม่
สมเกียรติเด้อ
ฮะ
เพิ่นว่ามันบังลักเพิ่นว่ามัน
เออ
โอ
เออ
บังลัก มันบัง้รักแม่
ย มันบังซ้ำได้
เนาะ แม่ไปปูรถแม่
เจ้าเสื้อข่อยมันบ่บัง เจ้าไปเสื้อเลย
เดี๋ยวเบิ่งทางพี่ก็ได้
เพียเขาหันไปเขาเบิ่งทางหน้าเพีย
อ่าอ่าตอนนี้โยมพี่ร่วมอนุโมทนาโยมแม่สมเกียรติร่วมอนุโมทนามาอีกร้อยหนึ่ง
มองหันตัวมันดอกของดีไหมมองหันตัว
อ่าค่าสปอนเซอร์เด้อเนี่ยเด้อ
เนาะ
อ่าขออนุโมทนาขอบคุณด้วย
เอาไปปูไปอีก
อยากฟังนิทานค้างไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า จนมาถึงตอนนี้นิทานก็ยังไม่ทันจะจบสักที อ่าเพราะนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ปูอีกปูอีก
ติดไปหลายๆวันก็ไม่เป็นไรยังไม่ได้จากกันวันนี้
ปูอีก
ขอบคุณนะคุณโยม อ่าวันนี้อาจารย์เดินทางมา
เนี่ย เวลาเขาเบิ่งนี่เขานั่งอยู่นี่เขาเบิ่งเถี่ย
อ่าได้บอกคุณโยมพ่อโยมแม่ขอบคุณเจ้าพี่เสื้อลายมาจากบ้านไหนจ้ะพี่ไปทานน้ำเย็นๆนะพี่นะ
เขาบ่เบิ่งข้างเด้เขาบ่เบิ่งนี่เด้เขาเบิ่งเถี่ย แม่น
อ่า บ้านน้องเนติพี่อย่าง สายันติ
เอาอย่าเอาสาบ
อ่าขอบคุณเด้อพี่สายันเด้อ
เพิ่นมาแม่ลูก
เอ่อที่ได้เดินทางมา อ่านี่แหละก็คือคนในบ้านบ้านในสวนลูกหลานบ้านเรา อ่าบางทีไปทำงานจากใกล้จากไกลได้ดีได้ดีแล้ว
สาดเต็มแล้ว
บ่ลืมบ้านเคยอยู่เคยนอน
ปูสาดจองที่หมอลำ
เพื่อนเฮ็ดเพื่อนสร้างเพื่อนทำเพื่อนประสบความสำเร็จอาศัยเงินบาทเงินเบี้ยจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้อง
เบิ่งสิสิงานฟรีดิเนาะมันเนาะ งานฟรีนะครับวันนี้สอดแจ้งชัยภูมิเกิดขึ้นแล้ว
อ่าที่ไปก่อร่างสร้างตัวขึ้น มีอำนาจมีวาสนามีเงินทองของขาวไส้ พอที่จะแบ่งปันมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานได้ก็มาเฮ็ดกันกันเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะคุณโยมเนาะ
ออกไปหาแนวกินกันพี่น้องหิวข้าว
นี่แหละพอนั่นบ้านเฮาน่ะมันดีที่สุดแล้ว
ปูแม่ปูแม่แม่
อาจารย์มาไปไซก็แล้วแต่นอนบ้านเฮาเนี่ยมันสบายที่สุดกินข้าวบ้านเฮามันก็ดีที่สุดแล้วกลับมาจากที่อื่นที่ไก่เห็นพ่อเห็นแม่ยิ้มแย้มแจ่มใสพ่อแม่หักแพงโอ้ยลูกกูประยุทธ์ได้ดีได้ดีกลับมานะพ่อเนาะลูกเนาะอะไรลาครับเอ
ฝ่าวเลยฝ่าวเลยอย่าลังเลปูเลย โอ้ยหมูกรอบ หิวข้าวครับพี่น้องหิวแล้ว เบิ่งเม้นูกัน
ยขยันเด้อขยันหาขยันเก็บเออคนออมเอาต่อไปวันข้างหน้าจะมีไส้สอยดอกอาจะไปจ่ายสุรุ่ยสุร่ายอันไหนพอพอใจก็จะจ่ายอันไหนพอแพงไว้ก็แพงมัดมีใส่พกใส่ห่อไว้เด้อ
เอาเวลาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตหาเลี้ยงกินกับพี่น้องหิวแห้งครับเพิ่งหอด
สอนลูกสอนหลานบางคนคนนั่นคนนี้บางคนฟังคำพ่อคำแม่